ภาควิชาจุลชีววิทยามีพันธกิจหลักอยู่ 2 ส่วนครับ ส่วนที่ 1 คือการสร้างบัณฑิตที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านจุลชีววิทยา ซึ่งครอบคลุมแบคทีเรีย รา ไวรัส และภูมิคุ้มกันวิทยา ส่วนที่ 2 คือการสร้างองค์ความรู้ใหม่ผ่านงานวิจัย ปัจจุบันภาควิชาจุลชีววิทยามีการเรียนการสอนอยู่ 3 หลักสูตร คือหลักสูตรปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ในสาขาจุลชีววิทยาและเทคโนโลยีจุลินทรีย์
งานวิจัยทางจุลชีววิทยามีประโยชน์ต่อมวลมนุษย์มากมายนะคะ ส่วนหนึ่งของงานวิจัยทางจุลชีววิทยาคือสามารถสร้างสารหรือผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าต่อชีวิตมนุษย์เป็นจำนวนมาก ก็อยากจะยกตัวอย่างอย่างเช่น พวกพลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางธรรมชาติ หรือที่เราเรียกว่าไบโอพลาสติก พวกนี้ก็จะทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะสามารถย่อยสลายได้อย่างรวดเร็วนะคะ
งานวิจัยด้านจุลชีววิทยาทางการแพทย์ประกอบไปด้วยงานวิจัยระดับพื้นฐาน คือการศึกษากลไกและวิถีสัญญาณในเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกัน และในระดับประยุกต์เพื่อพัฒนาชุดทดสอบเพื่อตรวจหาเชื้อก่อโรค และการพัฒนาวัคซีนเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อทั้งแบคทีเรียและไวรัส
สำหรับงานวิจัยด้านจุลชีววิทยาทางอาหารและการเกษตรของภาควิชา เรามีเป้าหมายที่จะส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารและการเกษตรของประเทศอย่างยั่งยืน โดยมีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร อย่างเช่น การใช้โปรไบโอติกในการเพิ่มผลผลิตของสัตว์และพืชเกษตร การหาผลิตภัณฑ์ทดแทนสารเคมีเพื่อกำจัดราโรคพืช และการพัฒนาปุ๋ยชีวภาพจากไรโซเบียม นอกจากนี้ภาควิชาของเรายังมีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยด้านอาหาร
งานวิจัยทางด้านจุลชีววิทยาสิ่งแวดล้อม เราสนใจศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพและบทบาทหน้าที่ของจุลินทรีย์ในสิ่งแวดล้อม นำมาจัดทำเป็นธนาคารจุลินทรีย์เพื่อการใช้ประโยชน์ ที่สำคัญเราได้พัฒนาเป็นนวัตกรรมฐานจุลินทรีย์ในรูปแบบของจุลินทรีย์พร้อมใช้ และผลิตเป็นสารลดแรงตึงผิวชีวภาพ เพื่อนำมาบำบัดมลพิษทางสิ่งแวดล้อมโดยชีววิธีอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ตอนนี้ผมศึกษาวิจัยเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกนะครับ โดยการหาสารในการต้านต่อไวรัสไข้เลือดออกครับ เหตุผลที่ผมเรียนต่อที่ภาควิชานี้นะครับ เพราะว่าผมจบจากที่นี่ครับ แล้วก็ได้ทุนโครงการปริญญาเอกกาญจนาภิเษกครับ
My thesis is about Notch signaling in application in immunotherapy. I like working in Department of Microbiology. It is very well equipped, which is impressed me the most. And people here very friendly and nice. They help me a lot.
นอกจากความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการเรียนแล้วก็การทำงานวิจัยแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากๆ นั่นก็คือความอบอุ่นที่ได้รับจากคณาจารย์ทุกท่าน รวมถึงบุคลากรทุกฝ่ายค่ะ
ผมได้เรียนภาคจุลชีววิทยาตั้งแต่ปริญญาตรีนะครับ แล้วก็ได้ศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาโท โดยได้รับทุนการศึกษาจาก Chulalongkorn University นะครับผม ขณะที่ศึกษาอยู่ในปริญญาโทเนี่ยก็ได้ทำการวิจัยในหัวข้อเรื่องการใช้จุลินทรีย์และพืชในการบำบัดน้ำเสียจากโรงงานนะครับ
ที่ผมมายืนณจุดนี้ได้ครับก็เพราะภาควิชาได้มอบสิ่งดีๆให้ผมถึง2เรื่องด้วยกันครับที่1ก็คือแนวความคิดในการบริหารจัดการนะครับที่2ก็คือเรื่องขององค์ความรู้ ทางด้านจุลชีววิทยาซึ่งมีความหลากหลายนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในวงการธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นวงการการแพทย์นะครับวงการอาหาร วงการด้านเกษตรหรือแม้กระทั่งวงการสิ่งแวดล้อมครับอย่างหน้าที่ในปัจจุบันของผมเนี่ยก็คืออยู่ในวงการอาหารนะครับซึ่งสามารถนำเอาวิชาจุลชีววิทยาอุตสาหกรรมเนี่ย ไปประยุกต์ใช้และต่อยอดในการพัฒนาธุรกิจอาหารได้ในระดับโลกเลยครับ
นิสิตที่สนใจเข้าศึกษาในภาควิชากรุณาตรวจสอบข้อมูลของภาควิชาได้จากเว็บไซต์ของภาควิชา ซึ่งเรามีทุนการศึกษาให้แก่นิสิตที่สนใจทั้งในระดับคณะและระดับมหาวิทยาลัยจำนวนมากครับ